สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับโมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Mitsubishi นะครับผมตัว New Pajero Sport นะครับคันนี้เป็นตัว 2.4 GT Premium นะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวรถครับเป็นรถปี 2018 เลยนะครับผมแล้วก็ได้เลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆเพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะราคาตั้งขายพิเศษสุดๆเลยนะครับผมเปิดขึ้นมาอยู่ที่เพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าน่าสนใจพอควรเลยนะครับผมแล้วก็เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าสนใจแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นมดจะพามาชมภายในภายนอกนะฮะมาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้านะครับผมเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัดไฟ LED Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็ตัวโฉมใหม่นะครับจะมีเป็นตัวที่ฉีดน้ำกระจกไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ ตัวยางนะครับผมยางเป็นตัวยางของยางดันลอปนะครับดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับตัวล้อแม็กอลอยเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 18 ลายออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับกระจกข้างนะครับและเป็นตัวสติกเกอร์สีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหล่อๆแบบนี้นะสีดำเงาหล่อๆแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวกล้องมองนะ 360 องศานะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน กันศาสตร์ติดออกศูนย์ออกโรงงาน 4 บาน มือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมนะครับ ระบบ smart keyless นะครับผมมาพร้อมคู่หน้าเลยนะฮะ เบาะภายในนะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับผมสามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมหุ้มหนังสีดำทั้งวงเลย แล้วก็เดินด้ายสีดำนะแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยโลโก้ Mitsubishi ตรงกลางนะครับแล้วก็ตัว Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติมีให้เรียบร้อย แล้วก็ตัว Paddle Shift นะครับสับขึ้นลงเกียร์ได้เลยนะเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปอยู่ที่เพียงแค่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับขับใช้งานไปน้อยมากเลยนะครับหน้าจอนะครับ touch screen นะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัว เบรกมือไฟฟ้านะครับผมรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตัวปุ่ม Push Start ตัว Parking Sensor Mode นะครับผมรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวดิสเบรกนะครับคันนี้มีดิสเบรกมาให้ถึง4ล้อเลยนะครับผม ไฟด้านท้ายนะครับผม สัญลักษณ์โลโก้คำว่า Pajero Sport นะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับติดออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเขามีมาให้ถึง 4 จุดด้วยกันเลยนะครับผมแล้วก็มีสเกิร์ตติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะด้านหลังนะครับแถวที่ 3 สามารถพับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าท่านสามารถพับลงไปเก็บบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะฮะ body รถเดิมๆทั้งหมดนะครับหัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นตัวรถครอบครัวนะครับผม7ที่นั่งนะครับผมถือว่าคันนี้นะฮะได้เป็นตัว หน้าตัว New นะครับผมเป็นตัว New Pajero แล้วนะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับเขาขับใช้งานเพียง 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวปี 2018 นะครับท่านใดสนใจหรือมองหานะครับผมรีบติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับซื้อเงินสดลองเข้ามาดูสภาพตัวรถลองมาเข้าชมสภาพตัวจริงของรถก่อนได้เลยหรือว่าเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านเพิ่มเติมโดยตรงได้เลยนะครับโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 2739 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงไม่ได้ทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับลองติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนได้หรือว่าโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ